วันนี้จะปรับเรื่อง หมอกและควัน พวกภาพฝ้าๆมีหมอกหมอกมีควันควันอะไรเงี้ย เราก็ไปที่ภาพ ที่เราเตรียมไว้ก่อน อ่า อันนี้เป็นภาพ มีก้อนเมฆบางๆอยู่นะครับ เราก็มุ่งหน้าไปที่ Effect อ่า เราก็เพิ่มเลย Dehaze ปึ๊บ ได้ละ ครับ อยากได้ รายละเอียดกลับมานิดนึงก็ Clarity เล็กน้อย โอเค ต้องการปรับความสว่างก็ ไปที่หัวข้อ Light นะครับ ทีนี้ก็ปรับเอาพวก Exposure Highlight Contrast เนี่ยก็ตามใจ ยกตัวอย่างอันนี้ก่อน และหลังนะครับ ภาพถัดไปเช่นภาพนี้ ถ่ายกลางคืนแล้วมันเป็นหมอกหมอกควันควันเราก็ไปที่ Effect เพิ่ม Dehaze เข้าไป อ่าง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ก็จะได้ before after ถัดไปภาพนี้มี เมฆเมฆหมอกหมอกตรงตึกนะครับ ก็ Effect Dehaze นี่นะครับ ก็กลับมาละ แต่ว่าตรงนี้มืดไปหน่อยก็ไปที่ Light นะครับ ก็ปรับ Exposure Shadow ผมเร่ง Shadow นิดนึงแล้วกัน กลับมาหน่อยนะครับ Exposure อีกนิดนึง Highlight หน่อยหนึ่ง ได้ละ อันนี้ ก่อนและหลังนะครับ ภาพถัดไปภาพนี้ ควันธูปนะครับ ก็ Effect Dehaze อัดเข้าไปปึ้ง แต่ว่าพวกเหลืองมันมาเยอะ ผมก็เลยไปที่ Color Mix ไปที่ส้มลดส้มลงหน่อยหนึ่ง ไปที่เหลืองลดเหลืองลงหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ ก็ได้ละ ก่อน และหลังนะครับ โอเค ภาพสุดท้าย เช่นภาพ ท้องฟ้าแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปที่ Effect Dehaze นะครับ อ่า Dehaze ก่อน ท้องฟ้าก็จะแจ่มขึ้น รายละเอียดก็ขุด Clarity ขึ้นมานิดหนึ่ง เสร็จ before after